กราบเรียนพี่น้องผู้รักชาติรักประชาธิปไตยทุกท่านครับ เมื่อวานก็มีการพูดคุยกันถึงประเด็นที่เราเริ่มต้นในการไล่เผด็จการประยุทธ์ ท่านพี่น้องทั้งหลายครับ ประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นหุ่นเชิดของระบอบเผด็จการทหาร ก็มีพี่น้องทั้งหลาย ส่งข้อมูลเข้ามาหาผมมาก ทั้ง Twitter ทั้ง Facebook ว่าถ้าเอาประยุทธ์ออกไปแล้วจะเอาใครมาแทน ผมก็บอกกับท่านทั้งหลายตรงนี้ว่าอย่าเพิ่งคิดว่าจะเอาใครมาแทนเลยเรามาคิดกันว่าทำอย่างไรจะเอาประยุทธ์ออกไปได้ดีกว่าไหมครับท่านทั้งหลาย เพราะพลเอกประยุทธ์เป็นหุ่นเชิดของระบอบเผด็จการระบอบเผด็จการที่ปกครองประเทศไทยมาอย่างยาวนานคือระบอบเผด็จการทหารตอนนี้ตัวแทนที่เห็นชัดๆก็มีประยุทธ์มีประวิตรมีอนุพงศ์เวลาจะกวาดมันต้องกวาดทั้งสามคนนี้ออกไปพร้อมกันใช่ไหมพี่น้องแล้วรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ถ้าหากว่าพลเอกประยุทธ์ซึ่งถือว่าเป็นฟันเฟืองใครจะบอกพลเอกประยุทธ์โง่ใครจะบอกพลเอกประยุทธ์ฉลาดแต่คุณสมบัติคนโง่ผสมกับคนฉลาดนี่มันก็หน้าด้านเหมือนที่พี่น้องเห็นนั่นแหละเมื่อมีฟันเฟืองตัวกลางของระบอบเผด็จการที่ชื่อประยุทธ์ถ้าเราเอาฟันเฟืองตัวนี้ออกไปได้ทำลายฟันเฟืองตัวนี้ได้ท่านทั้งหลายครับระบอบเผด็จการทั้งหมดจะหยุดชะงักทันทีพี่น้องทั้งหลายเมื่อระบอบเผด็จการหยุดชะงักมันก็เป็นโอกาสของพี่น้องประชาชนทั้งหลายที่จะร่วมกันสร้างประชาธิปไตยที่แท้จริงขึ้นมาใช่ไม่ใช่การต่อสู้ครั้งนี้พี่น้องครับจะมีอุปสรรคมากมายบางคนบอกว่าเราลืมน้องๆลูกหลานที่ติดคุกแล้วเหรอทำไมไทกรไม่พูดผมบอกทำไมผมจะไม่ห่วงไอ้ไผ่มันก็คนขอนแก่นมันก็สูบบุหรี่มวนเดียวซองเดียวกับผมทำไมผมจะไม่ห่วงมัน เพนกวินนี่ก็กินพิซซ่าด้วยกันทำไมผมจะไม่ห่วงเพนกวิน แต่สิ่งที่เราจะต้องทำเป็นประการแรก ประการแรกสุดในการที่จะต้องทำก็คือเอาประยุทธ์ออกไปให้ได้ก่อน หากพลเอกประยุทธ์ออกไปได้ ความยุติธรรมจะกลับคืนมาสู่คนไทยทุกคน แล้วพี่น้องประชาชนลูกๆหลานๆของเราที่ถูกจำขังอยู่ขณะนี้ก็จะได้รับความยุติธรรมโดยเท่าเทียมกันใช่ไหมครับพี่น้องที่เคารพทั้งหลาย ดังนั้นวันนี้ประยุทธ์ คืออุปสรรคของขบวนการยุติธรรมทั้งหมดที่มันบิดเบี้ยวอยู่ในวันนี้ มันจึงเป็นความชอบธรรมที่เราต้องชวนทุกฝักทุกฝ่าย ให้มาล้อมรวมกัน เพื่อที่จะขับเคลื่อนพลังของประชาชนให้ไปสู่เป้าหมายนั่นคือกำจัดระบอบเผด็จการทั้งระบบให้มันหมดไปจากแผ่นดินไทยเสียที ท่านที่เคารพทั้งหลายครับ ในอดีตนั้น เดือนพฤษภาคม เมื่อ สองพันห้าร้อยสี่ วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม มีการกระทำการ ที่ใช้ อำนาจเผด็จการทหารเหมือนที่ประยุทธ์ใช้ทุกวันนี้ วันนั้น จอมพลสฤษดิ์ เป็นผู้นำเผด็จการได้ออกคำสั่ง ประหารชีวิต ครูคนหนึ่งใช้เวลาสอบสวน ยี่สิบ นาที ชีวิตของคนคนหนึ่งถูกสอบสวนว่าผิดหรือไม่ผิดเพียง ยี่สิบ นาทีพี่น้องทั้งหลาย มีคำสั่งหลังจาก ยี่สิบ นาทีนั้น ให้ประหารชีวิต คนคนนั้นเป็นคนอีสาน อยู่จังหวัดสกลนคร ชื่อครูคองจันดาวงศ์พี่น้องตบมือให้วิญญาณของครูคองจันดาวงศ์ด้วย รับ ครูคองไปที่อำเภอสว่างแดนดิน ไปที่สนามบิน แล้วอ่านคำพิพากษา นำครูคองและเพื่อนอีกคนหนึ่งไปที่หลักประหาร ก่อนที่ครูคองจะถูกประหารนั้น ครูคองจันดาวงศ์ ได้พูดคำหนึ่ง แล้วประโยคนี้จะเป็นประโยคอมตะและเป็นประโยคที่นำมาซึ่งชัยชนะต่อประชาชนทั้งประเทศ ก่อนถูกประหาร ครูคองพูดว่า เผด็จการจงพินาศประชาธิปไตยจงเจริญครับพี่น้อง เพื่อระลึกถึงครูคองจันดาวงศ์ ผู้เป็นคนพูดประโยคนี้คนแรกก่อนจะถูกยิงจำนวนเก้าสิบนัด เก้าสิบนัดยิงไปที่ร่างของคนคนหนึ่งพี่น้องทั้งหลาย เพื่อให้เกียรติกับดวงวิญญาณ และมรดก ที่น้องๆและพี่จตุพรและพวกเราทั้งหลายต้องทำภารกิจจัดการเผด็จการให้สำเร็จ จึงอยากจะชวนเชิญพี่น้องทั้งหลาย ได้กล่าวประโยคนี้สักสามรอบเพื่อไว้อาลัยและเป็นพลังให้กับการต่อสู้กับเผด็จการประยุทธ์ เผด็จการจงพินาศ ประชาธิปไตยจงเจริญ เผด็จการจงพินาศ ประชาธิปไตยจงเจริญ เผด็จการจงพินาศประชาธิปไตยจงเจริญ ขอบพระคุณท่านที่เคารพทั้งหลายมากๆครับ การที่เราจะล้อมรวม ความคิดเห็นที่แตกต่างในสถานการณ์การต่อสู้นั้น เป็นเรื่อง ที่สำคัญมาก ไม่มีใคร คิดเหมือนกันหมด ไม่มีใครคิดถูกทั้งหมด และไม่มีใครคิดผิดทั้งหมด เพียงแต่ว่า สิ่งที่เราจะต้องทำนั้น มันต้องสอดคล้อง กับสิ่งที่เราทำได้ และความสามารถของพี่น้องประชาชนทั้งหลาย และสิ่งที่พี่น้องประชาชนมีนั้น เรามีไม่เหมือนเผด็จการ เผด็จการมีกฎหมาย กฎหมายโจร เผด็จการมีคุก มีตารางไว้ขังพวกเรา และสำคัญที่สุดเผด็จการมีปืนไว้จัดการพี่น้องทั้งหลาย ดังนั้น เมื่อเราต่อสู้ ด้วยสองมือเปล่า ยึดแนวทางสันติวิธีตรงนี้แหละครับท่านที่เคารพทั้งหลายครับเราต้องใช้ความคิดใช้สติและร่วมต่อสู้กันอย่างชาญฉลาดเพื่อเอาชนะเผด็จการให้ได้ ท่านทั้งหลายครับ วันนี้ จุดอ่อนของรัฐบาลมันเผยให้เห็น รัฐบาลประกอบด้วยสามพรรคแกนนำ พรรคพลังประชารัฐ พรรคภูมิใจไทย พรรคประชาธิปัตย์ ตอนนี้มันเห็นไม่เหมือนกัน ไม่รู้ว่า จะแซงเห็นไม่เหมือนกันหรือเห็นไม่เหมือนกันจริงๆ แต่ท่านทั้งหลายครับ ตอนหาเสียงนั้น นายอนุทินชาญวีรกุล หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยบอกว่า คนจะเป็นนายกรัฐมนตรีต้องเป็นสส และ พรรคภูมิใจไทยจะไม่เลือกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรี ถุย พรรคประชาธิปัตย์ บอกว่าไม่ร่วมกับประชาธิปไตยวิปริตแบบพลังประชารัฐแบบประยุทธ์และประชาธิปัตย์จะไม่สนับสนุนไม่เลือกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรี ถุย ประชาชนทั้งประเทศถมถุยสองพรรคการเมืองนี้ แล้วยังมีหน้า มาอ้างว่าที่ต้องเข้าร่วมพรรคประชาธิปัตย์ต้องเข้าร่วมภูมิใจไทยต้องเข้าร่วมเพราะประยุทธ์ รับปากว่าจะแก้รัฐธรรมนูญ แล้วพอร่างรัฐธรรมนูญไอ้ลูกสมุนสวสองร้อยห้าสิบคน ยกมือให้สองคน ประชาธิปัตย์กับภูมิใจไทย เงียบ ใบรับประทานไปเลย และตอนนี้ ไปสุมหัวกันสามพรรค ประชาธิปัตย์ ภูมิใจไทย พรรคลูกท่านบรรหาร จะไปร่างรัฐธรรมนูญโดยจะกำหนดให้สวไม่มีอำนาจในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี แต่ พลังประชารัฐ ไม่สน วันที่เจ็ดนี้พลังประชารัฐ จะยื่นญัตติแก้ไข รัฐธรรมนูญแต่ไม่แก้ไขอำนาจของสวให้สวโหวตเลือกนายกได้เหมือนเดิม ก็ต้องมาถามประชาธิปัตย์ มาถามภูมิใจไทยว่าคุณจะให้เขาหลอกข่มขืนคุณกี่ครั้ง สองปีที่แล้วเขาก็อุดปากบีบคอข่มขืนคุณไปแล้วคุณยังยอมอีกเหรอ หรือว่าคุณติดใจการข่มขืนที่ซาดิสแบบนี้ ท่านทั้งหลายครับ ถึงวันนี้ เราต้องบอกประชาธิปัตย์ ตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ถึงปีนี้จะ แปดสิบ ปีแล้ว อยากจะให้มีประชาธิปัตย์ต่อไปหรือสูญพันธุ์ไปจากจิตใจของประชาชนจริงๆ จะไปทนอยู่กับคนที่หลอกลวงอย่างพลังประชารัฐต่อไปทำไม หรือว่าตอนนี้ แก้ จะแก้รัฐธรรมนูญแต่สุดท้ายก็ติดใจ ลดข่มขืนของพรรคพลังประชารัฐอยู่ใช่หรือไม่ นี่แหละครับคือบทพิสูจน์ส่วนในพรรคภูมิใจไทยนั้น ไม่ต้องพูดแล้วครับ ถามหาอุดมการณ์ไม่มีหรอก เพราะตอนนี้ เมากัญชาแล้ว บอกจะให้ประชาชนปลูกกัญชาเสรีป่านนี้แค่หกต้นยังขออนุญาตไม่ได้เลย ท่านทั้งหลายครับ ผมจึงกราบเรียนกับท่านว่า ในขณะที่พรรคประชาธิปัตย์ภูมิใจไทยและ พลังประชารัฐ กำลังเล่นละครหลอกต้มอยู่ตอนนี้ เชื่อเถอะครับว่า พวกเหล่านี้มันสมคบคิดกันหลอกต้มพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ ไม่มีวันที่พวกนี้ จะยอมคายอำนาจ ให้ประเทศของเราเดินหน้าไปสู่ประชาธิปไตยได้ จึงเป็นภารกิจของพวกเรา ผมอยากจะฝาก ประเด็นสุดท้ายไปถึงเพื่อนๆน้องพี่ ว่าวันนี้ พี่น้องประชาชน ที่เขารู้แล้ว ว่าวันนี้ประยุทธ์มันเป็นเผด็จการเป็นตั้งแต่ตัวมันหัวใจมันทุกอย่างของประยุทธ์เป็นเผด็จการประชาชนรู้แล้ว เขารอแต่ท่านทั้งหลายจะมาเดินกับประชาชนไปไล่ประยุทธ์ไล่พรรคเผด็จการนี้ออกไป อย่า ปล่อยให้พี่น้องประชาชน ต้องออกแรงอย่างสูญเปล่า ผมถาม เพื่อนๆที่ร่วมอุดมการณ์กันมาเนี่ย อย่า มีท่าที ที่ไม่ร่วมมือกับประชาชนเลยครับขอร้อง ผมถามท่านวันนี้ท่านดูอยู่ผมรู้ ผมถามท่านว่า ท่านทั้งหลายจะนอนตายตาหลับได้อย่างไรหรือจะปล่อยให้ประยุทธ์ทำประเทศของเราพังคามือประยุทธ์ต่อหน้าต่อตาพวกเราใช่หรือไม่ ถ้าท่านกล้าปล่อยให้ประเทศ พังคามือประยุทธ์แล้วท่านจะมาบอกว่าท่านมีจุดยืนเคียงข้างประชาธิปไตยท่านไม่อายตัวเองเลยครับ หรือจุดยืนของท่านคือส้นเท้าที่ยืนข้างนี้แล้วก็ไปยืนข้างนู้น พี่น้องครับ ก็ฝากไว้ กับพี่น้องประชาชนทั้งหลาย ที่เคยเลือกพลเอกประยุทธ์ ในการเลือกตั้ง ยี่สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมา เขาบอกว่า เลือกความสงบ จบที่ลุงตู่ เลือกความสงบจบที่ลุงตู่ ถุย ขอบพระคุณมากครับ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV โดยการสแกน คิว อาร์ Code ด้วยนะครับ